ก็ซ่อมแซม บางจุด นะครับ นี่คือบริเวณหลังบ้านมีหนึ่ง หนึ่งโรงรถ สามารถจอดรถได้ เกือบสองคัน บ้านหันหน้าเข้าทิศตะวันออก นะครับมีพื้นที่ปลูกต้นไม้ให้สุนัขวิ่งเล่น นี่คือตัวบ้าน นะครับนี่คือบริเวณรอบนอก ที่เจ้าของบ้าน ปล่อยทิ้งไว้ นะครับ ซ่อมนิดหน่อย คง โอ้โหประตูตก ตู้ใหญ่ตก อืม ห้องโถง หนึ่งโถง โอ้โหเสื้อผ้าเพียบเลย อ้าว ทำไมห้องนอนมีห้องเดียว หนึ่งห้องนอน นะครับอันนี้คือสภาพห้องนอน ปูกระเบื้องคนละสี โทนฟ้า ตัวอาคาร แตกร้าว เสาต้นนี้ สีร่อน เป็นขุย มีแต่พัก อ๋อมีหนึ่งห้องนอน อืมหนึ่งห้องนอนห้องน้ำพัง อืม นี่คือ อ๋อ ห้องน้ำสภาพนี้ น่าจะเป็นห้องครัว นะครับที่อยู่หน้าห้องน้ำ อ๋ออันนี้ห้องอะไรวะเนี่ยอ๋อห้องนอนอีกห้องหนึ่งอยู่ตรงนี้มืดตึ๊บเลย อืม อืมสองห้องนอนครับผม ห้องนี้เหมือนมีการติดแอร์ โอเคครับสองห้องนอนครับสองห้องนอนสองห้องนอน ก็โอเค นะครับจบการรายงาน เพียงเท่านี้ ทาสีใหม่ กระเบื้องไม่ต้องปูครับ เจ็ดสิบเอ็ด อันนี้ก็ระบบไฟ หน้าต่างทรุดเนาะ